แล้วครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในรายการ SoundScream Casting Game TV นะครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มา cast เกมนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ง่ายๆที่ทุกคนอาจจะรู้แต่บางคนยังไม่รู้นะครับ นั่นก็คือเรื่องเกมเรื่องเกมถ้าเราพูดก็ธรรมดาใช่ปะล่ะทีเนี้ย ผมจะพูดถึงว่า วันนี้เราจะไม่ได้คุยกันเรื่องเกมธรรมดาเราจะเจาะลึกเข้าไปครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องประเภทของเกมนะครับ ซึ่งไอ คนที่เล่นเกมเนี่ย คนก็จะรู้ว่าเกมนี้มันเป็นแนวอะไรอะไรบ้างยังไง แต่บางคนเนี่ยไอพวกเด็กเด็กๆที่เพิ่งมาเริ่ม cast หรือว่าเล่นมานาน บางคนเนี่ยยังไม่รู้ความหมาย ซึ่งวันนี้ผมก็จะ มาอธิบายว่ารูปแบบของเกมหลักๆจะมีเกมอะไรบ้าง ซึ่งถ้าเราแบ่งกันไปหลายๆแบบนะครับ มันจะมีอยู่ 7 รูปแบบนะครับ ซึ่งผมจะยกมาแค่ 7 รูปแบบ แล้วผมอาจจะมีการเสริมนิดหน่อยบ้างนะครับ ซึ่ง ประเภทแรกของเกมเลยคือหลักๆทุกคนรู้จักกันดีครับ เกมแนวแอคชั่น ซึ่งแอคชั่นเนี่ย ในรูปแบบแรกๆของวงการเป็นเกมแบบแรกๆเลยที่คนรู้จักกันเยอะ ขึ้นชื่อว่าแอคชั่นมันก็คือการทำ กระทำต่างๆ ที่เราสามารถบังคับตัวละครของเราเนี่ย ไปกระทำตอบโต้ตอบ การใดๆกับสิ่งต่างๆในเกมก็ได้ ซึ่งขึ้นชื่อแอคชั่นเนี่ยทุกคนจะคุ้นหูกันดีแบบ จะต้องเป็นเกมแนวเฮ้ยไอเนี้ยลุยเตะต่อยกระทืบแม่งอะไรไม่รู้เนี่ย ซึ่งผมก็แบบยังไงล่ะ แบบ คนก็ต้องคุ้นเคยกันดีแหละ นะ ก็จะยกตัวอย่างให้แบบจะมีเกมอะไรบ้าง ก็จะมีเกมแรกๆเลยคือ Call of Duty ทุกคนรู้จักกันดี Battlefield แล้วก็อะไรอีกล่ะ ผมยกแค่2เกมแล้วกัน เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามีเกมอะไรบ้างนะ ซึ่ง Action เนี่ย ไม่ค่อยซับซ้อนหรอก จะเป็นเกมที่เล่นได้ทุกประเภททุกวัย นะ อยากจะ relax เล่นเรื่อยๆก็ได้ เอาความสนุกแต่ว่าผมว่าไม่แนะนำให้เป็นเกม relax นะ แอคชั่นเนี่ยมันต้องเป็นเกมความมันเดือดคนเดือดนี่แบบอ๋อจะฆ่ามันอะไรเงี้ย ก็ลองเล่นดู เราไปหาดูครับแอคชั่นมีเยอะกว่านี้ ประเภทที่2ครับ <sighs> หิวน้ำก็ รูปแบบของเกมเนี่ย ทุกคนต้องรู้จักกันดีครับ ก็ Adventure ครับ รูปเกม Adventure ซึ่ง Adventure เนี่ยส่วนใหญ่ มันจะคล้ายกับ Action เพราะว่า Action ส่วนใหญ่ก็มันจะมีความเป็น Adventure ก็คือการผจญภัยต่างๆ ซึ่ง อาจจะไม่มีการดำเนินเรื่องราวของตัวเราเองก็ได้ หรืออย่างเช่นประเภท Street Fighter เนี่ย มันจะเป็นแบบ การต่อสู้แบบแอคชั่นอะไรนี่ใช่ไหมล่ะ แต่ทีเนี้ย พอ แต่ถ้าเป็นเกมแบบ Adventure เนี่ย ก็จะมีส่วนในการทำเรื่องผจญภัย ซึ่งการดำเนินเรื่องราว การแก้ไขปัญหาปริศนาต่างๆ ในเกมที่เขาเรียกกันว่า Puzzle ซึ่งเกมเนี่ยเขาจะแก้ไขแบบ การแก้ปัญหามากกว่ากลไกและสภาพแวดล้อม ก็จะมีอย่างอาทิเช่น ฟาเรนไฮต์ มาริโอมาริโอเนี่ยใช่ มาริโอ อาจจะมีแบบ พวก ยังไงล่ะ ง่ายๆ เกมที่มีการผจญภัยเนื้อเรื่องเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะใช่หมดนะฮะ ก็ ซึ่ง Adventure เนี่ยจะเป็นผู้เล่นเฉพาะกลุ่ม Adventure อ่ะผมว่ามันเล่นยาก เล่นยาก บางเกมมันเล่นยาก ปริศนาเนี่ยเราต้องคิดตลอดทั้งเกม ซึ่งเราต้องมีความสังเกต ช่างสังเกต ช่างคิด ซึ่งเกมเนี่ย ไอคนที่ใช้สมองจะได้ให้เปรียบเลยนะ ซึ่งถ้าหากว่าอยากจะแก้ไขปัญหา อยากจะฝึกการตัดสินใจในความรวดเร็ว ผมลองแนะนำให้เล่นเกมแนว Adventures ดูนะครับ ประเภทที่ 3 Strategy อ่ะง่ายๆ ขึ้นชื่อว่า Strategy ดิ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ การวางแผน ซึ่ง Strategy เนี่ย มันจะแยกย่อยได้ 2 แบบคือ Real Time Strategy กับ Turn Based Strategy นะครับ ซึ่ง Real Time Strategy เนี่ย เขาจะเรียกกันว่าย่อ RTS ซึ่งเป็นเกมวางแผนแบบที่จับเวลาจริงในขณะที่เล่น ซึ่งคือในระหว่างที่เราเล่นเนี่ย การวางแผน การ จะเป็นแบบการวางแผนจัดรูปแบบทัพสร้างฐานอะไรเนี่ย ก็จะเป็นแบบ อันเนื่องแบบ การเล่นที่เห็นผลของการวางแผนได้รวดเร็วชัดเจน ซึ่งเกมเนี้ยจะเป็นที่นิยมนะ แต่ก็ว่าไม่ใช่กับตัวเกม ซึ่ง เกมแนวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากลองเป็นแบบฝึกความเป็นผู้นำนี่น่าจะใช้ได้ คือแบบเราต้องวางแผน เราต้องคิดล่วงหน้าว่าเอ้ย ถ้าทำแบบนี้จะเป็นยังไง ซึ่งเกมมันเนี้ยมันจะมี Age of Empire 3 Empire Age 2 ซึ่งเกมเนี้ยต้องใช้เวลาศึกษาระบบ แต่ถ้าหากว่าถ้าเอาดังๆจริงๆเนี่ยผมว่าจะเป็นแบบพวก Red Alert Command and Conquer เนี่ยทุกคนคุ้นเคยกันแน่นอนว่าเกมเนี้ย ซึ่งเกมเนี้ยจะมีระบบที่แบบ ซับซ้อนหน่อย ซึ่งเราต้องวางแผนให้ละเอียดก่อนที่เราต้องเล่นเล่นไปต้องวางแผนเอ้ยเราจะเอา จุดศาสตร์ไหนเพื่อมาล้มศัตรูอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างก็คืออีกอันก็คือ turn based strategy หรือที่เราเรียกว่า TBS ซึ่งเป็นเกมวางแผนแบบผลัดกันเดิน บางคนก็อาจจะยังไม่คุ้นหรอก เพราะว่า TBS เนี่ยเป็นเกมวางแผนสไตล์ดั้งเดิมโคตรแบบเก่าร่วมชาติอะ ซึ่ง มันก็แบบ ยังไงล่ะ โอ้ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกว่าเกมแบบนี้มันผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน ซึ่ง TBS เนี่ยแรงดลใจมาจากเกมกระดานที่แบบทอยลูกเต๋าผลัดกันทอยผลัดกันเดินอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ TBS เนี่ยจะผลัดกันเล่นโดยเมื่อถึงตาเรา เราจะมีสิทธิ์การวางแผนในการด้านต่างๆนะ ก็ยกตัวอย่างเกมก็จะมี Hero of Might and Magic 4 Worm 4 แล้วก็ Civilization อะไรวะ อ่านว่า Civilization อะไรวะ โอ้ช่างมันเถอะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ก็ Civilization นะครับ 4 นะฮะ Civilization 4 Civilization 4 สัตว์เลยขนาดจะมารีวิวก็ยังใจนี่ ก็ซึ่ง TPS เนี่ย อย่างที่บอกไปอะ มันไม่ใช่การวางแผนแบบเห็นผลทันที ซึ่ง มันจะต้อง เป็นการเล่นแบบส่วนใหญ่ก็จะเหมือนแบบเล่นหลายๆคน ซึ่งมันจะไม่ค่อยเห็นผลดังนั้น คนที่ชอบการเห็นผลแบบเร็วๆผมแนะนำให้ไปเล่นแนวReal Time Strategy ดีกว่า ประเภทที่ 4 ครับ ทุกคนได้คุ้นหูแน่นอนครับ Role Playing Game หรือและย่อสั้นๆนะครับ RPGs ไม่ใช่ RPG ที่ไปถล่มบ้านถล่มเมืองเขานะ ก็ซึ่ง เกมเนี้ยเราคุ้นเคยกันแน่นอน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเกมแนวจำแนก ลำบากมั้ง เพราะว่าอันเนื่องมาจากรูปแบบเกมสมัยใหม่ด้วย ซึ่งจะใส่แนวเล่นไปมากกว่า 1 แนวเล่นเสมอ 1 เกม แต่ถ้าเอาตามรากฐานแล้ว ก็คือแบบเราจะสวมบทบาทของตัวละครนั้นๆ เหมือนกับก็จะง่ายก็จะเป็นแต่เดิมที่อะแต่ก่อนก็คือ Action กับ Adventure เนี่ยเราจะได้บังคับตัวละครก็จริง แต่ จะเป็นในลักษณะการสั่งหุ่นยนต์ไปทำตามที่เราสั่ง ก็คือหมายง่ายว่าสั่งตัวเราไปทำอย่างนั้น แต่ RPG จะส่งรายละเอียดเข้าไปเพิ่ม ก็จะเจาะลึก ก็จะสามารถพัฒนาความสามารถ ก็จะมีพวกค่า status อะไรเนี่ยก็ได้ อย่างเช่น Diablo 3 Final Fantasy หรือว่า Dungeon Siege 2 ซึ่ง RPG เนี่ยเกมเนี่ยมันจะมีอะไรให้ทำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินเรื่องราว การพัฒนาความสามารถการต่อสู้และการไขความลับต่างๆ ซึ่ง มันก็เป็นเกมที่สนุกดีนะ ผมก็เคยผ่าน RPG นะ ก็ถือว่าใช้ได้อะผมชอบดี แต่ว่ามันก็ แล้วแต่คนเล่นอะซึ่ง RPG เนี่ยเป็นเกมที่แบบ ถ้าคนที่ยังไม่เข้าใจความหมาย RPG ก็จะเป็นแค่เกมที่แบบไม่มีจุดหมาย จะทำให้เราเบื่อที่สุด นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย RPG ในตอนหลังๆนะครับ ซึ่งเพราะว่ามันก็ยังซับซ้อนอยู่ <coughs> ประเภทที่ 5 Simulation เป็นชื่อว่า Simulation นี่ทุกคนต้องคุ้นกันดี ว่าง่าย Simulation คือการจำลอง สถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆ นั่นเอง เกม Simulation อาจจะมีความหมายคล้ายๆกับ RPG คือการสวมบทบาทเหมือนกัน แต่ต่างกันที่ว่า RPG จะสวมบทบาทเป็นตัวละครหนึ่งอาจจะเป็นคนหรือว่าอะไรก็ได้ และการบังคับแบบพร้อมๆกันหลายๆคน หรือปรับเปลี่ยนกันบังคับก็ได้ แต่ Simulation <coughs> จะกว้างกว่านั้น เช่น เป็นผู้บริหารประเทศ บริหารเมือง จัดการสวนสัตว์ สวนน้ำ หรือสั่งการตัวละครที่เป็นคนจริงๆ ไปดำเนินชีวิตประจำกัน นะ ก็จะยกตัวอย่างแบบเป็น The Sims 2 SimCity เอ้ยแต่ว่า The Sims เนี่ยคือแบบไม่ต้องเจาะหรอก เชิง Simulation เนี่ยจะเป็นการจำลองชีวิต การลอกเลียนสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นขึ้นอยู่กับเรื่องที่คุณชอบ เช่น ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบเครื่องบิน คุณอาจจะลองมา เล่นแบบแนว Simulation ที่เป็นการบังคับเครื่องบินเนี่ย อาจจะสนุกนะ แต่ถ้าคุณอยากเป็นประธานาธิบดีนายกเนี่ย SimCity ช่วยคุณได้แน่นอน แต่ถ้าอยากเป็นแบบตัวเราแบบคนแบบง่ายๆ The Sims ครับ เป็นคำตอบที่ดีที่สุด 6 Sports แต่ตายตัวเลยก็คือเกมกีฬานั่นเอง ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากกับเกมกีฬา เกมกีฬาก็แบบ ยังไงล่ะ ก็แค่เข้าไปเล่นเกมอะเตะบอลอะไรว่ากันไปเล่นบาสเล่นเบิร์ด ก็ง่ายๆก็จะมี Winning Eleven FIFA NBA อะไรเงี้ย แต่ถ้าบางเกมก็อาจจะเป็นเหมือนเจาะลึกเข้าไปก็จะเป็นแบบ Football Manager เนี่ย ซึ่งเป็นเกมวางแผนอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าหากว่าใครที่อยากเล่นเกมอะไรเนี้ยก็จะ มันเป็นการสร้างมิตรภาพได้ในขณะที่มันสามารถกลับด้านได้ ซึ่งอาจจะสร้างศัตรูได้ เพราะว่าแบบยังไงล่ะ ทุกวันนี้ไอ้เกมพวกนี้มันเหมือนเป็นเกมพนันกันได้ มันก็แบบ ยังไง แต่ผมแบบ ถ้าหากว่าคุณชอบเล่นเกมนี้จริงๆแบบไม่ชอบการพนันก็ เกมสปอร์ตสามารถสร้างความมันให้คุณได้ นะฮะ ประเภทที่ 7 เป็นแนวที่ผมรักที่สุด ขาโจ ใจร้อนความเร็วๆเนี่ย ผมแนะนำเลยแนว Racing ครับ ซึ่งเป็นเกมการขับรถหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับความเร็วอ่ะ ซึ่งขึ้นชื่อเนี่ย จริงๆ Racing จะเป็นอยู่ในจำพวกกับสปอร์ตก็ได้ เพราะหลายๆคนก็ถือว่าเป็นการแข่งรถเป็นกีฬาอย่างหนึ่งนะ แต่ Racing เนี่ยจะอาจเป็นการขับรถแข่งอิสระไม่เกี่ยวกับกีฬาใดๆก็ได้ อย่างเช่นซีรีส์นี้เลยผมแนะนำเลย Need for Speed นะ เป็นเกมแบบ ซิ่งรถที่ทุกคนก็ เคยแบบเล่นกันแน่นอน ก็ Grip 2 อะไรเงี้ย พวกซีรีส์เนี่ยมันจะต้องมีแบบอะไรล่ะ คนต้องคุ้นหูอ่ะ ซึ่ง Racing อ่ะก็จะเป็นทางด้านการแข่งความเร็ว ดังนั้นใครชอบความเร็วชอบซิ่งอะไรแบบที่แบบทำในชีวิตจริงไม่ได้ แต่มาลองเล่นเกมเนี่ย แนะนำเลยครับ Racing เนี่ยมันแน่นอนครับ และทีนี้ก็ครบแบบ7ตอนแล้ว แล้วก็จะมาพูดถึงพิเศษผนวกครับ <coughs> เกมเนี่ย อย่างที่กล่าวไป7หลักเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ <laughs> 7ประเภท มันจะ ก็จะเป็นประเภทหลักๆของเกมนะครับ แต่ทีเนี้ยผมก็จะมาพูดแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกวันเนี้ยเกมมันไม่เอาประเภทเดียวหรอก มันต้องมีเพิ่ม ง่ายๆ ก็จะเป็นการรวมประเภท อย่างเช่นเอาแอคชั่นมารวมกับ RPG เห็นได้ชัดคือ Final Fantasy ครับ ก็มันจะแบบ ยังไงล่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีอะแต่ว่ารูปแบบของเกมเนี้ยไอ้รูปแบบ เนี้ยจะมีข้อเสียของมันก็คือความชักช้าและเสียเวลาไม่ทันใจในการต่อสู้ รูปแบบการต่อสู้จะไม่เร้าใจ เพราะเหมือนกับว่าเราไม่ได้เป็นคนต่อสู้เอง ได้แต่ออกคำสั่งนะฮะ แล้วก็มันยากที่จะดึงกลุ่มผู้เล่นใหม่ๆมาได้ เพราะแต่ไหนแต่ไรมาเกมนี้ขายได้ในดี ในตัวมันเองแบบไม่ต้องคิดมาก มากที่สุดคือเกมแอคชั่น ซึ่งอย่างเงี้ยมันก็แบบยังไงล่ะ แต่ผมไม่รู้ทุกวันนี้เป็นไง แล้วก็พวกลูกผสมแบบ Action Adventure เนี่ย อันนี้น่ะผมจะคุ้นเคยกันมาก ทุกคนต้องคุ้นเคยแบบเคยเล่นน่ะ เพราะว่าเกมเนี้ยมันแบบมันเป็นการรวมเทคโนโลยีทุกอย่างไว้ ไม่ใช่สิ มันเป็นการรวมฟีเจอร์แต่ละฟีเจอร์มารวมแล้วมันลงตัว เพราะแต่เดิมเนี่ยแอคชั่นจะเป็นเกมสนุกในตัวมัน แต่เนื่องจากการเล่นรูปแบบการเล่นมันไม่มีอะไรโดดเด่น ดังนั้นเขาจึงจะเพิ่มฟีเจอร์ต่างๆ เข้ามา ซึ่งอาจจะเพิ่มการ adventure คือการผจญภัย ซึ่งมันจะทำให้เราแบบ เอ้ยแบบ ได้มันด้วย ได้บู๊ล้างผลาญได้ผจญภัยในโลกกว้างอันแสนลิบตาหูอะไรว่ากันไป ซึ่งก็จะเป็นพวก Prince of Persia นะครับ แล้วก็ Beyond Good and Evil นะครับ ซึ่งแบบเกมนี้จะเป็นเกมสร้างสรรค์แบบสามารถแบบเพิ่มอะไรได้หลายๆอย่าง แล้วมาถึงข้อสุดท้ายแล้วก็จะมาถึงนะครับ เกมลูกผสมอื่นๆ ซึ่งมันมีเยอะมาก ผมก็ไม่รู้จะพูดว่าไงดี Action Adventure และ Action RPG นี่ยังเป็นเกมส่วนหนึ่งนะ แต่ผมก็ ยุคมาถึงยุคนี้มันก็หลายๆเกมมันก็รวมส่วนผสมเข้าเป็นแนวหลายๆอย่างด้วยกัน เช่น Warcraft Lord of the Rings Battle of Middle Earth นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นการพัฒนาความสามารถตัวละครแบบ RPG มาใช้ในแนว RTS <laughs> ผมไม่ต้องบอกนะ RTS คืออะไร ซึ่งก็คือหรือว่า Joan of Arc ที่เป็นทั้งเกม Action หรือ RPG และ RTS ในตัวขึ้นอยู่กับการเลือกรูปแบบในตอนท้ายๆนะครับ และชื่อย่ออื่นๆล่ะ ทุกคนได้ยินแน่นอน อย่างเช่น MMORPG หรือว่า FPS นะฮะ ซึ่ง เรามาพูดถึง MMORPG ก่อนนะครับ MMORPG มันย่อมาจาก อะไรอะ Massive Multiplayer Online Role Playing Games มันก็คือเกม RPG แต่ธรรมดาธรรมดาแหละ แต่ว่ามันเป็นการเล่นออนไลน์ คือการเล่นผู้อื่นกับผู้อื่น การไปเล่นกับทุกคนบนโลกผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่คุณต้องต่อตลอด ก็ไม่บางเกมนะ บางเกมก็ไม่ต่อตลอดก็ได้ ซึ่งรูปแบบของเกมเนี่ยก็จะมีเนื้อหาการเล่นที่ต่างกัน บางเกมก็จะมีระบบ quest ย่อยมากมายเหมือน RPG ออฟไลน์ ซึ่งที่จริงแล้วอะเกมที่ทำมาเพื่อเล่นออนไลน์อย่างเดียวเขาจะเรียกว่า MMO ความหมายก็คือเกมที่ต้องเล่นออนไลน์พร้อมกับ คนทั้งโลกหรือผู้เล่นหลายๆคนแค่นั้นแหละครับ จบ FPS บางคนนี่แบบ ได้ยินแน่นอน FPS เอ้ยกูเล่น FPS เนี่ยเป็นแนว FPS เว้ยแบบมันบู๊ล้างผลาญเนี่ย ซึ่งตั้งคำถามว่า Action กับ FPS คือแตกต่างกันยังไงอ่ะผมจะมาอธิบายให้แบบส่วนลึกๆที่คนเข้าใจเลย ถ้าที่ผมเข้าใจนะ คุณไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วย FPS หรือว่า First Person Shooting ซึ่งเป็นการให้คำนิยามการ Action ให้แคบลงในแง่รูปแบบของการเล่นนั่นเอง เพราะ FPS เนี่ยเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 คือเกมแอคชั่นที่เราจะได้เห็นเหตุการณ์ต่างๆ จากมุมมองที่เหมือนกับว่ามุมมองเราจริงๆ นั่นเอง ส่วนที่ว่าทำไมเกมยิงมุมมองแบบบุคคลที่ 3 ไม่เรียกว่า TPS หรือ Third Person Shooting ก็เพราะว่าบุคคลที่ 3 มันมุมมองมันเป็นมุมมองแต่เดิมของเกมแอคชั่น ถ้าจะพูดก็คือ first person shooting เอ้ย first person shooting เนี่ยมันเกิดหลัง third person shooting ทำให้เกมยิงแบบมุมมองคนที่ 3 จะถูกเรียกสั้นๆไปเลยว่า action ไปอธิบาย ก็เป็นบุคคลที่ 1 นะ ก็ตามเนี่ย ผมก็ยังงงๆอยู่นะ อาจจะยังงงๆอยู่ว่าเอ้ย third person shooting แตกต่างกันยังไง ก็ช่างเถอะทุกคนก็ต้องไปลองค้นหากันเองนะ ก็จะมาสรุปปิดท้ายนะว่า ก็ แนวทางเนี่ยก็คือการประเภทจำแนกของแต่ละบุคคลซึ่งไม่เหมือนกัน ซึ่งผมขอขอบคุณ www.bloggang.com นะครับ ที่ผมไปเจอบทความเนี่ย แล้วก็ขอขอบคุณคุณB55 ครับ ผู้เขียนบทความในบล็อกแก๊งเนี่ย ซึ่งผมนำมาที่นี้ ซึ่ง ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ในด้านนี้หรอก แต่พอหลังๆมาตั้งแต่ผมมาเริ่มทำเนี่ยแบบมันต้องรู้อะ ใช่ มันต้องรู้ ถ้าหากว่าขี้เกียจอ่านเยอะอะไรเงี้ย มาลองฟังของผมก็ได้นะ ก็คือผมอ้างอิงมาจากเขา ก็ ง่ายๆว่า ถ้าหากว่าใครยังอ่านไม่เข้าใจให้ไปอ่านในบล็อกของผมเขานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปเอา ก็หวังว่าข้อมูลทุกวันนี้ที่ผมนำมารีวิว เอ้ยไม่ใช่สิ นำมาพูดเนี่ย คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย นะฮะ งั้นก็ อาจจะพบกันในสัปดาห์หน้าครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นการสอบ อาจจะไม่ได้อัพคลิปอะไรบ้าง หรือว่าอัพช้าบ้างอะไรบ้าง ก็ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะมา cast เกมอะไรก็รอติดตามด้วยครับ กับรายการ SoundScream Casting Game TV ครับ ก็วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Rock and roll.